เตรียมความพร้อมทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองหรือสายการบินหรือว่า
อืม
process ต่างๆในการสมัครนะคะเราต้องรู้ทั้งหมดคือรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งค่ะ
อืมอืม คนอะไรติดปีกถึง3ปีกเป็นแอร์ถึง3สายการบินเราลองมาฟังเคล็ดลับไหมคะว่าเพราะอะไรน้องนิวถึงติดปีกได้ถึง3สายการบินเลยทีเดียวน้องนิวคะติดปีกสายการบินไหนบ้างไหนบอกทุกคนสิคะ
สวัสดีค่ะนิวนะคะตอนแรกก็คือบินของ China Airlines ค่ะ
อืม
แล้วก็มีติดปีกของ Air Asia แล้วก็ล่าสุดเป็นนกแอร์ค่ะ
ล่าสุดเป็นนกแอร์ก่อนหน้านี้ตอนแรกสุดครูจำได้เลยตอนที่นิวมาหาครูตอนแรกนิวนี่เป็นลูกศิษย์รุ่นดึกดำบรรพ์รุ่นที่แบบสมัยเปิดสถาบันใหม่ๆเลยนะตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ครูฝ้ายเปิดสถาบันมาก็ประมาณร่วม8ปีละคิดดูดิว่าตั้งแต่นั้นจนถึงตอนนี้ มันยังทำให้นิวยังอยากจะเป็นแอร์อยู่อ่ะเพราะอะไรนิวถึงหลงรักในอาชีพแอร์คะ
ค่ะเอาตรงๆเลยนะคะก็คือชอบงานนี้เพราะว่ามีความอิสระค่ะชอบการเดินทางแล้วก็รายได้ก็ค่อนข้างดีด้วยค่ะ
แล้วจากที่เป็นแอร์มาแล้วนะเคยอยู่ของChina Airlines มาแล้วใช่ป่ะ
ค่ะ
อยากรู้จังเลยว่าเฮ้ยข้อดีในการเป็นแอร์มันคืออะไรเพราะว่านี่คือประสบการณ์ตรงที่เขาได้เป็นแอร์มาแล้วไงเราอยากรู้ว่าข้อดีมันคืออะไร
ค่ะหลักๆเลยก็คือได้ท่องเที่ยวค่ะคือถ้าเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวเนี่ยเป็นแอร์ก็ให้ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เราสามารถได้ลองใช้ชีวิตต่างประเทศด้วยนะคะ
อืม เฮ้ยนี่แป๊บหนึ่งไอ้ที่ว่าท่องเที่ยวอ่ะมันได้เที่ยวทั่วโลกอย่างนั้นจริงป่ะ
ท่องเที่ยวทั่วโลกจริงๆค่ะแล้วก็เราก็จะได้มีรูปสวยๆมาโพสต์แบบตลอดเลยค่ะ
ไอ้คำว่าทั่วโลกคือยังไงคือเธอไปทุกทวีปเลยเหรอ
ใช่ อันนี้คือแล้วแต่สายการบินนะคะ แต่ว่าที่เคยบินมาเนี่ยก็จะได้มีไปอเมริกา
อืม อืม
แล้วก็มียุโรปด้วยมีเซาท์แอฟริกา
อืม
คือถ้าเราเป็นพนักงานเนี่ยเราก็สามารถซื้อตั๋ว ID ไปเที่ยวเองได้ด้วยค่ะ
อืมถามจริงๆนิวคิดว่าการเป็นแอร์เนี่ยนิวคิดว่าชีวิตนี้ที่ได้เป็นแอร์เนี่ยคุ้มไหม
ตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ะ แล้วก็คิดว่าจะทำอาชีพนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
อืม อ๋อเหรอไม่คิดจะทำอาชีพอื่นเลยชอบอาชีพนี้อย่างเดียวเลย
ณ ตอนนี้ค่ะ <laughs> ในอนาคตก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้
อืม
แต่ว่าตอนนี้คือจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนค่ะ
การเป็นแอร์เนี่ยอันครูฝ้ายก็พูดแต่แบบข้อดีเนาะแบบได้เที่ยวได้เงินเยอะไหนบอกทุกคนสิว่าแล้วนอกจากข้อดีเนี่ยมันมีข้อเสียไหม
ข้อเสียนะคะสำหรับนิวเองก็คือสำหรับคนที่อยากอยู่ใกล้ๆครอบครัวใกล้ๆบ้านก็คืออาจจะไม่ค่อยได้กลับไทยค่ะสำหรับแอร์ที่บินinternational
อืม อืม อ๋อ
flight
เออ
ตอนนี้ก็เลยอยากมาบิน domestic ค่ะ
ครูอยากได้เทคนิคที่ทำให้น้องนิวติดปีกถึง3ปีกอ่ะมันคืออะไร
ความพร้อมค่ะเราต้องเตรียมความพร้อมทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองหรือสายการบิน
อืม
หรือว่า process ต่างๆในการสมัครนะคะเราต้องรู้ทั้งหมดคือรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งค่ะก็เป็นถ้าก่อนมาเรียนกับพี่ฝ้ายนะคะก็จะไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีขาดอะไรบ้างหรือต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างนะคะก็มาเรียนมีโค้ชที่ดีค่ะทำให้ได้เทคนิคเยอะแยะเลยเช่นการแต่งตัว
อืมอืม อืม
grooming ค่ะ
อืม
ใช่ว่าเราเหมาะกับแต่งตัวยังไงไปสายไหนนะคะพี่ฝ้ายก็จะมีเหมือนโจทย์เทคนิคที่ให้เราลองฝึกพูดนะคะแล้วก็กรรมการก็ถามในแนวเดียวกัน ก็คิดว่าตัวเองก็เลยพร้อมกว่าด้วยค่ะ
แล้วถ้าคนที่เขาไม่เคยรู้คำถามมาก่อนอะแล้วอยู่ดีๆไปเจอเลยอะน้องคิดว่ามันจะรอดไหม
ก็ถ้าเป็นคนที่มีการเตรียมตัวด้วยตัวเองได้นะคะก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านเข้ารอบใช่เพราะว่าตรงนี้ก็อยู่ที่ไหวพริบด้วยแล้วก็การเตรียมตัวค่ะ
อยากให้กำลังใจคนอื่นที่แบบเฮ้ยเขามีฝันเหมือนเราอะแล้วเขายังไม่เคยแม้แต่จะได้สักปีกหนึ่งอะเทคนิคหรือว่าน้องจะมีกำลังใจอะไรที่อยากจะบอกเขาไหมคะ
ค่ะก็อาชีพนี้นะคะมีเป็นอาชีพที่อาจจะไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปค่ะแต่ว่าต้องอาศัยการอดทนค่ะ ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่การไปสมัครเนี่ยก็ต้องมีการอดทนรอแล้วก็มีหลายๆ process ที่อาจจะทำให้เรารู้สึกท้อเสียใจนะคะแต่ว่าถ้ามีความอดทนมุ่งมั่นจริงๆเนี่ยยังไงวันหนึ่งก็ต้องสำเร็จค่ะ
นิวคิดว่าสไตล์การสอนของครูพี่ฝ้ายเป็นไงนิวชอบไหม
ชอบค่ะคือครูฝ้ายสอนสนุกมากค่ะทุกคนที่มาเรียนก็จะ
จริงเหรอ เออ
relax เหมือนมาฝึกสถานการณ์จริงแต่ว่ามีคนช่วยดูเป็นครูพี่ฝ้ายค่ะทั้งใจดีแล้วก็สนุกด้วยค่ะ
อืม เป็นธรรมชาติใช่ไหมสรุปแล้วทำให้เราเป็นตัวเองอยู่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วครูอยากรู้ว่าไอ้ที่บอกว่ามันเป็นคนในยูนิฟอร์มอ่ะมันใส่ยูนิฟอร์มแล้วมันรู้สึกไงวะมัน proud มากไหม วันแรกที่ได้ใส่ยูนิฟอร์ม
วันแรกที่ใส่ก็รู้สึกภูมิใจค่ะก็ถ่ายรูปส่งไปให้แม่ดูแบบเยอะมากค่ะใช่เราได้เป็นตัวแทนของบริษัทเราก็ต้องทำตัวให้ดู professional ค่ะ
ก็ยินดีกับน้องนิวด้วยนะคะที่อุตส่าห์ล่าปีกมาถึง3ปีกในวันนี้
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ